ตืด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 
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kaddafee นะครับผมและวันนี้นะครับผมเรามีเกมที่เราตกลงกันไว้นะครับ ที่ผมบอกในคลิป Squid Game อี พี หนึ่งนะครับก็คือเกมดินน้ำมันครับผมเป็นการดวลดินน้ำมันกันนะครับผมระหว่างผมกับผู้ร่วมเล่นเกม มีผู้ร่วมเล่นเกมกับเราทั้งหมดแล้ว ห้า ท่านนะครับผมเงินจำนวนที่เราแจกให้ต่อผู้ชนะเนี่ยก็ยังเป็น หนึ่งร้อย บาทเท่าเดิมนะครับผมแต่เรามีตัวเลือกให้นะครับผมสำหรับผู้ที่อยากทำบุญนะครับผู้ที่เล่นเกมและอยากทำบุญคือ เหมือนกับว่าเราถ้าสมมติว่าคุณชนะรายการเราคุณสามารถนำเงิน หนึ่งร้อย บาทที่คุณชนะรางวัลเรามาให้กับเราได้ เราจะนำเงินไปซื้อกับอาหารหมาแมวนะครับผมไปให้อาหารหมาแมวจรจัดกันนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับผมผมจะมาอธิบายกติกากันนะครับผมกติกามีง่ายปล่อยยิงฉุบใครชนะได้เริ่มปาก่อนถ้าปาถ้าสมมุติว่าปาติดปุ๊บ ปุ๊บแล้วดึงขึ้นมาได้เกินเกินหน้าอกก็คือคนนั้นคือผู้ชนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมเป็นคนปาติดขึ้นมาปุ๊บฝั่งตรงข้ามผู้เล่น ก็ต้องวิดพื้นหรือกระโดดตบก็ได้ครับสามทีลุกนั่งก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นออกกำลังกายสามทีแต่ถ้าสมมุติว่าผู้เล่นเนี่ยเขาสามารถปาปุ๊บและดึงติดปุ๊บขึ้นมาได้นะครับผมเขาก็คือผู้ชนะเกมของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันเดี๋ยวนี้เพื่อไม่ให้รอนานครับผมเราไปเริ่มเกมกันเลยครับผมแล้วดูว่าเราจะไปหาใครคนแรกไปกันเลยครับผม โอเคครับผมไปที่บ้านแขกรับเชิญคนแรกของเราเป็นผู้ร่วมเล่นเกมคนแรกของเราเลยกันเลยนะครับผมไปพบกับเขากันเลย นี่ครับผมแขกรับเชิญคนแรกของเราคุณบอสมีเทนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
นี่คือผู้ร่วมเล่นเกมรายแรกของเรานะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อบอสครับผม
เป็นสมาชิกวงมีเทนนะครับผม
ครับ
นี่นะครับผมเป็นเกมดินน้ำมันที่เรานำมาเล่นนะครับกับแขกรับเชิญของเรากติกาของเราเนี่ยมีอยู่ว่าจะให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเลือกมานะครับว่าจะเอาสีไหน แล้วก็จะมีสีละสองลูกนะครับผมก็เท่ากับว่าตัวเองเนี่ยมีสองชีวิตนะครับผมถ้าสมมุติว่าอีกฝั่งเนี่ยสามารถ ปาโดนจน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เหลือสีที่ตัวเองเลือกแล้วสักสีก็คือผู้นั้นคือผู้แพ้นะครับผมผมเนี่ยเป็นผู้ชวนให้คุณบอสมาเล่นเกมนะครับผมถ้าสมมุติว่าผมปาให้ชีวิตคุณบอสหมดเนี่ยคุณบอสต้องโดนลงโทษนะครับผมด้วยการกระโดดตบหรือลุกนั่งก็ได้ครับผมสามทีครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าคุณบอสทำให้ชีวิตของผมหมดก่อนเนี่ยครับผมผมก็จะให้เงินรางวัลกับคุณบอสไปนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแต่เงินรางวัลเนี่ยคุณบอสสามารถนำมาบริจาคกับทางเราได้นะครับผมทางเราจะนำไปซื้ออาหารให้หมาแมวแต่ถ้าคุณบอสไม่สามารถชนะเราได้นะครับผมเราคือผู้ชนะครับเราจะนำเงินรางวัลที่เราจะให้จะนำมาให้คุณบอสเนี่ยครับตอนแรกเราก็จะนำเงินนั้นไปบริจาคโดยอัตโนมัติเลยครับผมไปซื้ออาหารให้หมาแมวเข้าใจไหมครับ
ครับผม เข้าใจครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเกมกันเลยครับผม คุณบอสเลือกสีอะไรครับ
สีชมพูครับ
สีชมพูนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาปล่อยยิงฉุบกันเลยว่าใครจะเริ่มก่อนครับผม มาครับผมสามสองหนึ่ง
เอ้ย
ผมเริ่มก่อนครับผม
เหลี่ยมวะ
เดี๋ยวรู้กันเลยครับผม
โดนเหลี่ยม
นี่นะครับคุณบอสต้องวางลงไปให้ผมปานะครับผมมีผมมีอยู่สองชีวิตคุณบอสก็มีอยู่สองชีวิตนะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะเริ่มปาลูกแรกเลยนะครับผม
ได้ครับ
โอ้โหไม่โดนครับผม ผมไม่โดนได้ไงเนี่ยโหเซียนเก่า
ดู ดูไว้นะครับ ดูไว้นะครับ
อันนี้คือแชมป์ป หกปะทะแชมป์ป หกเลยนะครับผมแต่ก่อนนี่โห
ดูไว้นะครับ
เวทีดินน้ำมันลุกเป็นไฟครับผมถ้าผมอยู่กับคุณบอสมีเทนเนี่ยคุณบอสปาเลยครับ
เอ้ย
โอ้โห
หลังสนามไปนาน
ล้างสนามไปนานตาเขนะครับผมเดี๋ยวผมจะปาต่อเลยนะครับผม โอ้โหเขหนักเขหนัก เคริมิเตเกเรเลยครับผม คุณบอสปาเลยครับ
เรียบร้อย
โอ้โห คุณบอสน่าจะได้ไปนะครับอันนี้ เรียบร้อยครับผมคุณบอสสามารถเอาชีวิตผมไปได้แล้วหนึ่งอันผมเหลือชีวิตอีกแค่เพียงชีวิตเดียวนะครับผม
โอเคต่อไป
แต่ตอนนี้ผมจะได้เป็นคนปานะครับผมเพราะผมแพ้คุณบอสต้องลงก่อน
ผมจะลงก่อนนะครับ
โอเคครับผม โอ้โห ซ้อมมาทั้งเดือนปาไม่โดนสักทีคุณบอสปาเลยครับ คุณบอสก็ปาไม่โดนนะครับผมโอ้โหผมบอกแล้ว
หวังเลย
ลองนึกเอานะครับตอนป หก เวทีดินน้ำมันลุกเป็นไฟครับผมถ้าผมปะทะกับคุณบอส ผมปาเลยนะครับผม โอ้โห เป็นไงครับผมบอกแล้ว ไม่มีพลาด ไม่มีพลาดครับผมบอกแล้วเวทีดินน้ำมันต้องลุกเป็นไฟเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลงก่อนนะครับตอนนี้เราเหลือหนึ่งชีวิตเท่ากันเลยนะครับผม ผมต้องลงก่อนนะครับ โอเคครับผมลงแล้วครับคุณบอสเชิญปาได้เลยครับผม โอ้โห เล็งเป็นปืนกล โอ้โหคุณบอสพลาดนะครับผม เอาแล้วครับผมความกดดันตกไปอยู่ที่คุณบอสเลยนะครับผมเพราะตอนนี้ลูกดินน้ำมันอยู่ในกำปั้นของผมแล้วผมจะจัดไม่ให้พลาดแน่นอน โอ้โห และผมคือผู้ชนะเกมแรกนะครับผมกับผู้แขกรับเชิญคนแรกครับผม แขกรับเชิญคนแรกครับผมงั้นเราเงินรางวัลที่คุณบอสควรจะได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราก็จะนำไปอยู่ในคลังของการซื้ออาหารหมาแมวอัตโนมัติเลยนะครับผมและคุณบอสต้องโดนลงโทษจากเราด้วยครับผมเป็นการออกกำลังกายหรือว่า
เอา
ลุกนั่งอะไรก็ได้ครับผมลุกนั่งกระโดดตบอะไรก็ได้สามทีครับผมเป็นการออกกำลังกาย
เป็นเป็นลุกนั่งแล้วกันครับ
โอเคลุกนั่งครับผมเริ่มนะคุณบอสหนึ่ง สอง สามโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการดวลกับคุณบอสมีเทนนะครับผมมีผลงานอะไรอยากจะฝากทางช่องไหมครับ
ก็ตอนนี้ครับมีวงนะครับวงมีเทนะครับแล้วก็เพลงใหม่ครับเพลงในวันที่เธอหายไปครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวเราฉีดแอลกอฮอล์กันก่อนนะครับผมลืม นี่ครับเป็นการส่งเสริมมาตรการโควิดนะครับผมให้มันถูกต้องเพื่อเพื่อสุขอนามัยผมก็จะฉีดด้วยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว นี่นะครับ ผมก็จะฉีดด้วยครับผมแล้วเจอกันนะครับผมตอนต่อไปไม่ใช่ครับคนต่อไปแห่นี่ไปกันแล้วครับผมขอบคุณมากครับผมคุณบอสมีเทนขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญผู้ร่วมเกมของเราของเราคนต่อไปแล้วนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมสวัสดีครับ ผมมัชพลคนรักจริงครับผม
วัชพลคนรักจริงนะครับผู้ร่วมรายการเล่นเกมกับเราคนที่สองนะครับผมคุณเลือกสีอะไรครับ
ผมสีชมพูแล้วกัน
สีชมพูครับผมจัดไปเดี๋ยวเรามาเริ่มดวลกันเลยครับผมเราต้องไปชุบกันก่อนนะครับว่าใครจะได้ปลาก่อนโอเคครับผมมาไปชุบกัน หนึ่งสองสาม โอ้โหผมได้ปลาก่อนอีกแล้วนะครับผมลงเลยครับคุณมัชพลคนรักจริงนะครับผม ลงเลยครับผมลงนี่ครับปลาลงนี่ครับคุณต้องปลาลงนี่ครับกระดาษของเราครับ
อ๋อ ขอโทษครับผม
นะครับ โอเคครับปลาแรงๆได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มปลาก่อนเลยนะครับผม
ได้ครับผม
โอ้โห ผมได้ไปแล้วหนึ่งชีวิตนะครับคุณมัชพลโดนไปแล้วหนึ่งชีวิตนะครับผม
โดนไปก่อนนะครับผม โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวผมปาลงก่อน ถ้าสมมุติว่าคุณแพ้ผมเนี่ยเงินรางวัลคุณก็จะไม่ได้นะครับจะเป็นการรับเข้าบริจาคไปให้อาหารหมาแมวโดยอัตโนมัตินะครับผมโอเคครับคนเริ่มปาเลยครับผมคุณมัชพล
โอเค
คนรักจริงนะครับผมคุณมันโดนนะครับโดนนะครับ แต่คุณต้องดึงให้ขึ้นนะครับผม ดึงให้ขึ้นสามารถจับได้นะครับสามารถใช้มือจับกระดาษได้ โอ้โหไม่ขึ้นนะครับผมคุณลงเลยครับคุณมัชพลคนรักจริงผมว่าผมคงได้เวลาคุณ
ฟอร์มผมแย่มากเลยวันนี้
เผด็จศึกคุณมัชพลคนรักจริงนะครับผม ผมซ้อมมาเป็นเวลาสามปีสิบสองเดือนสี่วัน ตรงนี้ผมไม่พลาดแน่ โอ้โห แม่งเหมือนไม่ได้เล็งเลยว่ะ
ได้ไปหน่อย
เล็งแต่กรุงเทพระนองชลบุรียะลาตราดนราธิวาสอินเดียเลย
โอ้ใกล้เหมือนกันนะฮะ
แต่ไม่โดนนะครับผมคุณมัชพลไปเลยครับผม โอ้โห
หนักกว่าเดิม
เดี๋ยวครับผมปากันเลย
ดูผมยังแข็งอยู่
คุณไม่เหลือชีวิตแล้วนะครับอย่าลืมถ้าผมปาโดนคือชีวิตคุณจบนะครับ
ผมก็ดูผมยังแข็งอยู่
คุณไหวใช่ไหมครับ
ผมรอผม
ผมปาโดนนะครับแต่รู้สึกว่าไม่น่าจะดึงขึ้น
เห็นหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่ขึ้นนะครับผม
ยังรอดอยู่
คุณมัชพลยังมีชีวิตรอดผม
พระเจ้ายังให้โอกาสผมอยู่
พระเจ้ายังให้โอกาสคุณอยู่ครับผม ไปเลยครับคุณมัชพลคนรักจริง โอ้โห ผมจะใช้ท่า ยงชุนยี่หานะครับผม โอ้โห ยงชุนยี่ห้ามั่วชิบเป๋งครับคุณมัชพลเล็งโอ้โห โอ้ยอากาศแม่งร้อนชิบเป๋งเลยว่ะ เบื่อหน้าร้อนว่ะเนี่ยอยากเจอหน้าเธอว่ะ มากันเลยครับผม โอ้โห นี่ครับ มาดูใกล้ๆครับ ผมไม่ได้โกงนะครับ ผมบอกแล้วผมซ้อมมาเป็นเวลาสามปีหกเดือนสิบสองวันสี่ชั่วโมงสามนาทีสี่วินาทีนะครับผม นี่นะครับ จบเกม
แพ้
คุณคือผู้พ่ายแพ้นะครับผม ลุกนั่งหรือกระโดดตบก็ได้ครับสามที เป็นการลงโทษครับผมเริ่ม
หนึ่ง สอง สามโอเคครับผม
คุณเงินรางวัลของคุณคุณก็อดได้รับจากเราไปนะครับผมผมจะนำเงินเนี่ยไปรวมกับการบริจาคซื้ออาหารให้หมาแมวนะครับ ตอนนี้มีผู้พ่ายแพ้ต่อผมไปแล้วสองคนนะครับผมเท่ากับว่ามีเงินบริจาคแล้วสองร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปท้าดวลผู้เล่นคนต่อไปเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณมัชพลคนรักจริงนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราเจอกับผู้ร่วมเล่นเกมคนที่สามของรายการแล้วนะครับผมคุณฟิลประเสริฐเจิดจรัสนะครับผมนี่ครับ
สวัสดีครับผมฟิลประเสริฐเจริญเจอตลาดนะครับ
เอาง่ายๆเดี๋ยวคุณเลือกสีอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
สีชมพูครับ
สีชมพูโอเครับไปสองลูกสองลูกก็คือสองชีวิตนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปยิงฉุบกันว่าใครได้ปลาก่อนมาครับหนึ่งสองสามโอ้โหเป็นครั้งแรกที่ผมโดนปลาก่อนนะครับผมโอเคครับผมผมจะลงก่อนเลยนะครับให้คุณฟิลปานะครับ
ได้
คุณฟิลเริ่มนะครับ หุย โอ้โห สมดังฉายาตอนเรียนนะครับ God ฟิลนะครับผมของจริงตอนนี้ตาสองคุณได้คุณฆ่าผมได้ชีวิตหนึ่งคุณต้องลงก่อนครับ
คราวนี้ ได้ครับผม
ผมจะเป็นคนปาโอเคครับผมจะเริ่มเลยนะครับผม โอ้แต่ไม่น่าขึ้นนะครับผมรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่น่าขึ้นนะครับ เฮ้ย โอ้ไม่ขึ้นนะครับผมไม่เป็นไรครับผมอย่าบอกนะครับว่าคุณฟิลจะคือผู้ที่โค่นผมได้คนแรก คุณฟิลเริ่มนะครับ อันนี้คุณรู้สึกว่าจะขึ้นไหมครับผมว่าไม่น่าขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้น
โอเคครับผมไม่ขึ้นผมก็จะได้ปลาต่อนะครับโอเคไม่ขึ้นครับผม นึกว่าจะโดนโค่นซะแล้วตอนนี้คุณฟิลมีอยู่สองชีวิตผมมีแค่หนึ่งชีวิตนะครับผม ผมได้เวลาเอาจริงนะครับผมคามุย โอ้โหรู้สึกว่าจะไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับทำไมปลาเฉียดเฉียดอย่างนี้หลายลูกกันนะครับเฮ้ยผมว่าขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะทุกคนขึ้นว่ะโอ้โหดูดิตอนนี้เรามีหนึ่งชีวิตเท่ากันแล้วนะครับผมโอ้โหตึงมากครับตึงมาก คุณฟิลก็เหลือต้องลงสีชมพูอย่างเดียวนะครับเพราะชีวิตคุณเป็นสีชมพูตะกี้ผมฆ่าคุณได้ผมต้องลงให้คุณปาก่อนครับ
ได้ครับผม มันมันจบแล้วครับ
มันจบแล้วครับคุณฟิลเขาว่าเริ่มครับ
อุ้ย
โอ้โหมันจบแล้วครับจริงครับคุณปาอย่างนี้คุณจบแล้วครับจบเลย พอผมจะปาเลยนะครับผม ผมต้องพิชิตเขาออกไปแล้วครับเพราะเขาน่ากลัวเกินไปนะครับผม โอ้โหออกกระดาน
อันนี้สวยเลยครับ
ออกกระดาน พระเจ้าช่วยกล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวเลยครับปลายหวีหักหักโอเคครับผมคุณฟิลเริ่มนะครับ
เล็งก่อนขอเล็งก่อน
คุณฟิลใช้เวลาเล็งทั้งหมดสามวันสองคืนสี่สิบเจ็ดวันเนี่ยโอ้โห แต่ไม่โดน ปั๊บโอ้โห คุณฟิลก็ยังไม่สามารถเอาชนะผมได้นะครับผม นี่นะครับผมโดนแบบ headshot คุณฟิลยังไม่สามารถเอาชนะผมได้นะครับผม คุณคือผู้พ่ายแพ้คนที่สามของรายการนะครับ ยังไม่มีใครสามารถโค่นผมลงได้
ตรวจตบแล้วกันนะครับ
โอเคครับผม
หนึ่ง สอง สามโอเคครับ
ผมคุณฟิลได้จบไปแล้วนะครับผม คุณฟิลไม่ได้รับเงินรางวัลจากเราไปนะครับผม ผมเดี๋ยวเราต้องรักษามาตรการโควิดด้วยครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือครับผม จัดไปวัยรุ่นไฮคูล้างมือด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับผม และคุณฟิลก็เป็นผู้พ่ายแพ้คนที่สามแล้วนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้าผมขอบคุณครับ
นะครับ
เฮ้ย คุณบ๊อบบี้ขยี้ใจนี่ว่า เราเจอคุณบ๊อบบี้ขยี้ใจนะครับผม โอ้โห สนใจมาเป็นผู้ร่วมเล่นเกมของเราคนที่สี่ไหมครับ
ครับสนใจครับ
โอเคครับผม ยังไม่มีใครสามารถพิชิตเกมนี้ผมได้นะครับผม คุณบ๊อบบี้ขยี้ใจที่ออกรายการกับเราไปล่าสุด จะสามารถพิชิตผมไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับผม เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ คุณบ๊อบบี้ขยี้ใจจะเลือกสีอะไรในการดวลครับ
สีชมพูแล้วนะครับ
สีชมพูโอเคครับผมหนึ่งลูกเท่ากับหนึ่งชีวิตนะครับ
ครับผม
รับไปเลยครับผม เรามาเริ่มดวลกันเลยครับผมกับคุณบ๊อบบี้ขยี้ใจไปฉุบกันครับผมว่าใครจะได้ปลาก่อนโอเคครับผมสามสองหนึ่งโอ้โห คุณบ๊อบบี้ขยี้ใจได้ปลาก่อนนะครับผม ผมถามผมถามจริงเลยนะครับ ว่าคุณเนี่ยเล็งไหมครับ ผมผมขออนุญาตย้ายนะครับ ย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับผม เดี๋ยวผมปาเลยครับผม โอ้โห ไม่โดนนะครับผม คุณบ๊อบบี้ขยี้ใจได้ปา turn ต่อไปเลยครับผม สาม สอง หนึ่งเริ่ม โอ้โห โอ้โห เป็นไง ของจริงครับ ไอ้หนุ่มคนนี้ ผมบอกเลยยังไม่มีใครสามารถโค่นผมลงได้นะครับผม และวันนี้คงไม่มีใครโค่นผมลงได้ นี่ครับผม เป็นพยานนะครับ คุณบ๊อบบี้เหลืออีกเพียงชีวิตเดียวนะครับผม ก็จะเป็นคนลงให้คุณบ๊อบบี้ปาก่อนนะครับผม three two one go โอ้โห คุณมีสิทธิ์ดึงได้นะครับ สามารถจับได้นะครับ ใช้อีกมือหนึ่งจับกระดาษได้ครับ ถ้าคุณมั่นใจว่ามันน่าจะขึ้น เฮ้ย คุณบ๊อบบี้ขยี้ใจสามารถเอาชีวิตผมไปได้อีกหนึ่งครับผม ผมจะโดนคุณบ๊อบบี้ขยี้ใจพิชิตไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ผมเอาจริงแล้วครับ โอ้โห มั่วจัดเลยว่าผมเริ่มใจสั่นนะครับ เจอคุณบ๊อบบี้ขยี้ใจไม่ใจสั่นได้ไงอ่ะ นี่สามสองหนึ่งเริ่มครับผม โอ้โห แสดงว่าผมต้องนับนะครับ ให้เขาเสียสมาธิ เขาถึงจะปามั่วซั่วตัวเหล่งมากครับ อุ้ย โดนนะครับ แต่ไม่ติด โอ้โห แข็งแกร่งดุจหิน โอ้ผมรู้สึกว่าสนามประลองเราเริ่มพังแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าดวลมาหลายผู้เล่นครับผมสามสองหนึ่งเริ่มครับผม หุ้ย Oh no Oh no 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 ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง คุณบ๊อบบี้คือผู้ที่ชนะรายการเราของคนแรกครับผม ขอจับมือหนะครับคุณบ๊อบบี้วู้ฮู้และคุณบ๊อบบี้นะครับผมก็ได้รับเงินจากรายการไปเลยครับผม แต่คุณบ๊อบบี้มีสิทธิ์เลือกนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะนำเงิน หนึ่งร้อย บาทไปเอง หรือว่าคุณจะนำเงิน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยบริจาคมาให้เราเพื่อไปซื้ออาหารให้หมาแมวครับผม คุณจะเลือกแบบไหนครับผม ผมไม่ได้บังคับนะครับ ไม่ได้กดดัน
เลือก ไม่รับเงินแล้วนะครับให้ให้
อะไรนะครับ
เงินไปบริจาค
อ๋อ คุณบ๊อบบี้เลือกให้เงินมาบริจาคกับเรานะครับผมสามารถเป็นคนโค่นเราได้คุณบ๊อบบี้ก็เลือกที่จะให้เงินเรานะครับผมแสดงว่าตอนนี้เรามีเงินบริจาคทั้งหมด
ดีกว่าครับ
สี่ร้อย บาทแล้วนะครับผมตอนนี้เราไปซื้ออาหารให้หมาแมวนะครับผมและเดี๋ยวก็ไปเจอผู้เล่นคนต่อไปเลยนะครับผมขอบคุณบ๊อบบี้สำหรับผู้ชนะคนแรกของรายการขอบคุณครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาแขกรับเชิญคนต่อไปเลยนะครับเป็นผู้ร่วมเล่นเกมคนสุดท้ายของเรานะครับผมในเกมศึกดินน้ำมันนะครับผมตบมือต้อนรับเขาหน่อยครับ คุณสต็อปท็อปปูนนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยครับคุณสต็อปท็อปปูน
สวัสดีครับ
เลือกสีอะไรครับคุณสต็อป
สีชมพู
สีชมพูเพราะสีชมพูมันใหญ่กว่าใช่ไหมครับคุณเลือกสีชมพูกันหมดเลย นี่นะครับคุณสองลูกเดี๋ยวคุณจะไปชุบกับผมนะครับว่าใครสามารถปาได้ก่อนหนึ่งสองสามโอเคครับลงครับคุณสต็อปท็อปปูน ผมจะเอาจริงเลยนะครับเนื่องจากตะกี้ผมเสียเชิงให้คุณบ๊อบบี้ขยี้ใจไปคุณสต็อปท็อปปูนลงเลยครับ คุณสต็อปท็อปปูนดูมีความรุนแรงมากนะครับผมแต่ผมไม่ปานีเขาหรอกครับผม ผมจะเริ่มเลยนะครับผม โอ้โหผมขออนุญาตดึงนะครับเพื่อติด สามารถใช้มือจับได้นะครับ ไม่ติดครับผมหลุดผมรู้เลยคุณต๊อปได้ปาเลยครับสามสองหนึ่งไป โอ้โหหนักแน่นดังหินดังบักอ่ะง่ายๆดังบักอ่ะ เฮ้ยผมจะโดนพิชิตคนที่สองเหรอเนี่ย
อ่อนจังวะ
เสียชื่อผมหมดเลยผมจะเริ่มปานะครับผม ยังไม่มีใครสามารถชนะผมได้แบบสองศูนย์นะครับ โอ้โหแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่เลยว่ะครับลูกเนี่ยแต่ผมขออนุญาตดึงนะครับ สนามเราเริ่มพังแล้วครับผมพูดจริงเลย ผมรู้สึกว่ามันติดนะครับผมมัน โอ้โหดูครับอุ้ยไม่ได้ครับผมไม่สามารถดึงขึ้นได้โอ้โหดวงแข็งจริงครับ บ้า โอเคครับคุณสต็อปเดี๋ยวผมนับสามสองหนึ่งคุณเริ่มไหมครับผมสามสองหนึ่งเริ่มครับ เฮ้ย headshot ผมพ่ายแพ้สองศูนย์นะครับกับชายผู้นี้คุณสต็อปท็อปปูนนะครับผมโอ้โหคุณสต็อปท็อปปูนคือผู้ชนะรายการของเรานะครับผมคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะรับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทจากเราไปหรือว่าคุณจะนำเงินหนึ่งร้อยบาทมาให้เราแล้วเราจะนำไปบริจาคซื้ออาหารให้หมาแมวคุณจะเลือกสั่งอะไรครับ
บริจาคครับ
อ๋อ แต่ในใจผมรู้ครับผมคิดว่าอยากได้เองครับผมเขาเป็นบุคคลที่ห้านะครับที่บริจาคให้รายการเรานะครับผมเป็นจำนวนห้าคนห้าร้อยบาทเลยนะครับผมขอบคุณที่ร่วมสนุกครับคุณสต็อปท็อปปูนคุณคือผู้ชนะสองศูนย์คนแรกของรายการและคนสุดท้ายด้วยครับผมขอบคุณครับผม โอ้ย จบสักทีกับศึกดินน้ำมันในครั้งนี้ ได้เงินมาทั้งหมดห้าร้อย ฉันว่าจะนอนพักสักหน่อย เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย แกเป็นใคร ฉันถามว่าแกเป็นใคร
ฉันคือตัวแกอีกคนหนึ่งยังไงล่ะ ที่จะมาร่วมเล่นเกมกับแกที่เกมที่แกคิดค้นขึ้นมาไงล่ะ
เกมอะไรงั้นหรือ
เจ้าเกมดินน้ำมันที่แกคิดค้นขึ้นมายังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
แกมีเงินรางวัลให้ฉันเท่าไหร่ล่ะ
ห้าร้อยบาท
ก็ได้ ฉันจะร่วมเล่นเกมกับแก งั้นเรามาเริ่มกันเลย ถ้าฉันชนะเงินรางวัลนี้แล้วก็ ฉันจะมีเงินไปรวมกับห้าร้อยที่ฉันได้จากผู้ร่วมเกมคนอื่นมา จะเป็นหนึ่งพัน หมาแมวจะได้อิ่มท้องกันสักที เรามาเริ่มเกมกันเลย ฉันขอเลือก
สีอะไร
สีน้ำเงิน เอ้ยไม่ครับ สีชมพู
โอเค
เราจะไปยิงฉุบกันว่าใครได้ปลาก่อน แกได้ปลาก่อน ฉันจะลงก่อนนะ
ตาฉัน
แกพลาดแล้ว ฉันรู้สึกว่าไม่โดน ไหนแกปาให้ฉันดูสิ
โอ้พลาดไปนิดเดียว
ไม่นิดนะ ฉันว่า ไม่นิดนะ ฉันจะรีบเผด็จศึกนายให้เร็วที่สุด ฉันได้ชีวิตแกไปหนึ่งแล้ว เหลืออีกแค่ชีวิตเดียว แกต้องตายแน่ แกเชิญปาได้เลย
ฉันขอลองดึงบ้างละ
ฉันจะช่วย หุย แต่แกไม่สำเร็จ ฉันขอโทษด้วย ถึงเวลาเผด็จศึกแกสักที ไอตัวปลอมของฉัน เฮดช็อตครับตัวปลอม ฉันจบเกมนี้แล้ว ฉันควรได้เงินรางวัลห้าร้อยบาทจากแก
ได้ แกทำได้ดีมาก
แกต้องให้เงินรางวัลฉันเข้าใจไหม
ได้
ฉันหวังว่าฉันจะได้จากจริงๆ เพราะฉันจะนำเงินไปให้หมาแมวทุกตัว
ได้ ขอบคุณที่มาร่วมเล่นเกมด้วยกัน
ฉันก็ขอบคุณแกเหมือนกัน นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามกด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 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ